ามน้องด้วยนะคะ
안녕.
เอาตั้งไว้ไกลมองไม่เห็น นัดโนสวัสดีค่ะ กดติดตามแล้วฝากกดติดใจด้วยนะคะ <laughs> หยอกหยอก
음,
เข้ามาแล้วพิมพ์คุยกันได้นะคะทักแบบอยากถามอะไรถามได้หรือว่าเข้ามาคุยกันเป็นเพื่อนกันนะคะ ส่วนมากส่วนมากอยู่ห้องนี้เข้ามาแล้วดูเฉยๆจะไม่ค่อยพิมพ์มาคุยกันเลย ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยมีคนคุยด้วยอ่ะวีเจเหงาเด้อดิวีเจเหงามากเด้อบอกก่อน
알 아? 알아?
สวยๆขอบคุณนะคะ นี่แค่แค่พิมพ์มาแค่นี้ก็มีกำลังใจได้ต่อแล้วอะแต่ถ้าไม่มีคนคุยด้วยมันเหงาอะ
힘 들 어. 맞 아.
สวัสดีครับ
너무, 너무 힘 들어.
สวัสดีครับคนสวยเซ็กซี่หน้าอร่อยจ้ะคนสวย <laughs> มีหน้าอร่อยด้วยเหรอ เซ็กซี่แล้วหน้าอร่อยด้วยเหรอ
힘들어.
แล้วส่วนมากทำอะไรกันอยู่คะทำไมยังไม่นอน นอนไม่หลับเหรอ
아, 힘 들어.
มีค่ะ
싫어.